เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่ 27 แล้วไหนล่ะย่า ศิษย์คนรองยังคงทวงถาม เต้าจี้ไม่เอ่ยวาจา แต่กลับยกแขนซ้ายขึ้นมาตั้งฉากไว้ มือขวาช่วยเลิกแขนเสื้อขึ้น แล้วถูมือบนท่อนแขนนั้นแรงๆ ทั้งว่านหวี่และจางจิ่วซือล้วนแล้วแต่เบิกตากว้าง เห็นกับตาว่าเต้าจี้สามารถปั้นขี้ไคลสีดำคล้ำออกมาได้ก้อนหนึ่ง ไต้ซือ นั่นมิใช่ยา คนแซ่จางร้องทักท้วงหน้าขาว สัญญากับตนเองว่าหากยังติดตามเต้าจี้จะไม่กล้าป่วยเด็ดขาด ทำไมจะไม่ใช่ ร่างกายของข้ามีความร้อน เป็นเหมือนเตาหลอมยา ของที่ข้ากินก็ล้วนแต่เป็นของดีๆทั้งนั้น ข้าทำยาจากเลือดเนื้อของตนเอง เช่นนี้แล้ว สิ่งนี้จะไม่เรียกว่ายาวิเศษได้อย่างไร ขี้ไคลก้อนเท่าลูกกลอนถูกโยนขึ้นลงในมือ ระหว่างอธิบาย แต่ว่าว่านหวีขยักขยงจนถอยหนีไปไกล เต้าจี้เคยอาบน้ำที่ไหน ตั้งแต่ติดตามเขามา นางยังไม่เคยเห็นสักครั้ง ครั้นจะฟัง เต้าจี้จึงยัดยาลูกนั้นใส่ปากอิงเซินหยวน แล้วปิดปากเขาเอาไว้ทันที ยาวิเศษยังไม่ทันละลายดี คนกินที่เดิมทีไร้เรี่ยวแรง กลับยกมือขึ้นได้ถึงสองข้างผลักเต้าจี้ทว่าแรงคนป่วย ไหนเลยจะสู้แรงคนดื่มสุราได้ ปิดปากแล้วไม่กลืน เต้าจี้ก็ช่วยปิดจมูก ยาเม็ดนั้นจึงถลายลงคออิงเซินหยวนในทันที ครั้นเต้าจี้ปล่อยมือถอยออกมายืนดู ก็ปรากฏว่าผู้ที่นอนเป็นผักลุกขึ้นมานั่งไอโครกโครกได้แล้ว มิหนำซ้ำก่อนนี้ที่พูดไม่ออก ยามนี้กลับชี้หน้าเต้าจี้ พูดเสียงแหบแห้งว่า เจ้า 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 เพลง อาเซินอิงฮูหยินที่เดินประคองถ้วยน้ำเข้ามา เห็นลูกชายลุกขึ้นนั่ง ชี้ไม้ชี้มือเช่นนี้ ก็ดีใจจนทำชามในมือตกแตก นางทั้งดีใจที่เห็นบุตรดีขึ้นทันตา พร้อมๆกับที่รู้สึกตกใจที่ทำน้ำถ้วยนี้ตกแตก บุตรของเจ้าดีขึ้นมากแล้ว ไว้เจ้าค่อยไปเอาน้ำมาให้เขาดื่มก็ได้ ไม่เป็นไรแล้วเห็นอิงหูหยินเหงื่อซึมทั้งหน้า กระทั่งไรผมยังชื้น เต้าจี้แม้จะรักสนุก แต่ก็ยังมีเมตตา วันนี้ข้าให้เขากินยาวิเศษแล้ว หากเย็นนี้เขายังกินข้าวด้วยตนเองไม่ได้ ข้าก็จะให้เขากินยาเพิ่มอีกสัก3 เม็ด รับรองเขาต้องเดินได้วิ่งได้ในเร็ววันแน่ ไม่ เหนียง ช่วยข้าด้วย อิงเซินหยวนร้องบอกมารดาเสียงแหบ รสชาติที่ทั้งเค็มทั้งเหม็นสาบคาว ยังคละคลุ้งราวกับเกาะลิ้น แค่อ้าปากกลิ่นก็ลอยขึ้นถึงจมูก อาเซิน เห็นบุตรพยายามลุก อิงฮูหยินก็รีบไปช่วยประคอง ท่านยาย เขาคงจะอยากดื่มน้ำ ว่านหวีรินน้ำชายื่นให้ด้วยความสงสารอย่างแท้จริง มารดาป้อนให้อย่างระวังก็ไม่ทันใจบุตร อิงเซินหยวนจึงยกดื่มเสียเอง แล้วร้องขอเพิ่มอีก5ถ้วย ท่ามกลางเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าของเต้าจี้ สกุลอิง มีใครบ้างไม่รู้ว่าสกุลอิงใกล้สูญสิ้นตระกูล ลือกันว่าปีนั้นมีเซียนผ่านทางมารักษา คุณชายสกุลอิงจึงปลอดภัย สามารถลุกนั่งได้ในทันที เดินเหินได้ใน2วัน ฮูหยินเฒ่าดีใจมาก จึงมอบเหล้านารีแดงไหใหญ่ตอบแทนน้ำใจท่านเซียน ภายหลังอิงเซินหยวนได้แต่งคุณหนูสกุลเล็กๆแซ่เฉินเป็นภรรยา ว่ากันว่าคุณชายซาบซึ้งใจที่แม้ยามเจ็บป่วย นางที่เป็นเพื่อนในวัยเยาว์ยังตามมารดามาเยี่ยมเยียน สกุลอิงไม่รังเกียจ คุณชายจึงตอบแทนน้ำใจ สู่ขอนางเป็นภรรยา 2 ปีต่อมา ใครจะคิดเล่าว่าอิงเซินหยวนผู้นี้จะสอบได้เป็นถึงจอหงวนของแผ่นดิน ทุกวันนี้หูหยินผู้เฒ่าและลูกสะใภ้ยังจุดธูปคารวะภาพเหมือนของท่านอาจารย์เต้าจี้อยู่ไม่ขาด เหนือบรรดาป้ายบรรพชน มีกล่องไม้เล็กๆ บรรจุยาวิเศษอีก3เม็ด ที่ท่านอาจารย์มอบให้ก่อนจากไป อิงฮูหยินจึงตั้งไว้ในศาลบรรพชนเพื่อบูชา ว่ากันว่ายาวิเศษนี้ล้ำค่ามาก แม้อิงเซินหยวนจะเก่งกาจได้เป็นถึงจอหงวน แต่ตลอดชีวิตของเขากลับเสียดายไม่ยอมกินยาวิเศษนี้แม้สักครั้ง ขอเพียงเริ่มป่วย ภรรยานำกล่องยานี้มาเปิดเท่านั้น อิงเซินหยวนก็มักจะหายป่วยในทันที จึงมีข่าวลือต่อๆกันไปว่า ยาวิเศษสกุลอิงนั้น เพียงเห็นก็หายจากโรค บูชาไว้แข็งแรงปลอดภัยไร้โรค ภรรยา เจ้าเป็นคนมีเมตตา ช่วยกรุณาสงสารข้าจะได้ไหม บุญอะไรจะเท่าให้ผู้ยากไร้ วอนเห็นใจสามีเท่าผู้หิวโหย จะเกี้ยวข้าก็ให้สุภาพหน่อย ทำเด็กน้อยตีเพื่อนให้สงสัย รักสตรีเอ่ยแต่มุ้งเห็นถึงใจ ใครจะไปสนเจ้า คนผี แคว้นเฉา3 ปีผ่านไป ไต้ซือข้าว่าเราตามพวกเขาไปด้วยกันเถอะ จางจิ่วซือเห็นศิษย์สองคนของเต้าจี้ จูงกันเดินจูงกันวิ่งไปอย่างร่าเริง ราวกับกระต่าย ก็อดนึกห่วงไม่ได้ ผู้ที่นอนหนุนแขนบนกองฟาง ไขว้ขวากระดิกไปมา เอ่ยเสียงร่าเริงว่า วันนี้เป็นวันเทศกาลซีซี พวกเราแก่แล้วยายต้องคอยวิ่งตามเด็กเล็กๆอีก อาจารย์จางทำเสียงลำบากใจ หนิวเป็นสตรี แม้อายุยังน้อย แต่ก็หน้าตางดงามยิ่ง ไม่ควรปล่อยให้นางคลาดสายตา2 ปีก่อน เต้าจี้ได้เปิดเผยความลับต่อเขาว่าหนิวเป็นสตรี ขาแรกจางจิ่วซือไม่ค่อยเชื่อนัก ครั้นได้เห็นกับตา จึงได้แต่ตีอกชกหัวว่า บรรพวิชา18ชั่วรุ่นอันล้ำค่า เป็นเขาตาต่ำเอาไปสั่งสอนสตรี ที่ดีแต่กินนอนผู้หนึ่งไปเสียแล้ว เขาเกือบวิ่งเอาหัวชนกำแพงล้างความผิด ยังเคราะห์ดีที่เต้าจี้ออกปากยืนยันว่า ผู้ที่เขาสอนสั่งเป็นถึงองค์หญิงสามของแคว้นฉิน เช่นนี้เขาจึงพอมีหน้าอยู่ต่อ และยังพอมีหน้าบอกกับบรรพชนว่า วิชาของตระกูลได้ถ่ายทอดให้เชื้อพระวงศ์คนแซ่ตี้ ต้าหนิวดูแลนางได้ เต้าจี้ตอบอย่างไม่ใส่ใจ พลางพลิกตัวนอนตะแคงโบกพัดรับลม รับบุตรผู้อื่นเป็นศิษย์ไม่น่ายุ่งยาก แต่เพราะเขารับสตรีเป็นศิษย์จึงน่าปวดหัว2 ปีก่อน จู่ๆก็นึกได้ว่าหนิวเป็นสตรี มองดูดีๆ กิริยาก็ชักจะต่ำช้า เหมือนบุรุษขึ้นทุกวัน จึงต้องให้นางกลับเป็นหญิงบ้างชายบ้าง สลับไปมา ถึงเวลาส่งกลับ ผู้อื่นจะได้ไม่กล่าวโทษว่าเขาสั่งสอนนางไม่ดี พูดถึงต้าหนิว จางจิ่วซือก็น่าคล้ำหนัก เฮ้ย ต้าหนิวดูแลนางได้ที่ไหน2 ปีมานี้หนิวสูงขึ้นทุกวัน แต่ต้าหนิวกลับตัวเล็กลงเรื่อยๆ เช่นนี้แล้วจะให้ข้าวางใจได้อย่างไร ยิ่งติดตามเขาก็ยิ่งแน่ใจว่าต้าหนิวนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เป็นปีศาจมารร้าย ยิ่งไม่น่าแปลกใจ เจ้าพระเน่านี่ก็เช่นกัน อาจจะเป็นเซียนแล้วก็เป็นได้ เต้าจี้ได้ฟังก็ถอนหายใจเฮ้อ ใครใช้ให้ต้าหนิวมีร่างเป็นฟักเขียวเล่า เนื้อหนังเป็นเพียงผลฟักลูกหนึ่ง วิ่งเที่ยวเล่นอยู่หลายปี ไม่เน่า เพียงแต่หดก็ดีเท่าไหร่แล้ว หากเน่าขึ้นมาจริงๆ เขาก็อยากรู้นักว่าจางจิ่วซือจะว่าอย่างไรอีก เจ้าไม่ต้องกังวลให้มาก มีเหตุให้พบก็ต้องพบ เจ้าไปก็ขัดกรรมของผู้อื่นเท่านั้น อาจารย์จางได้ฟังก็ตาลุก ผลุนผลันไปคว้าคอเสื้อเปื่อยๆของเต้าจี้ ตะคอกเสียงดัง หมายความว่าอย่างไร ผู้เป็นอาจารย์ทางธรรมหัวเราะฮ่าฮ่าไม่ตอบคำถาม ศิษย์พี่ข้าให้ท่าน ว่านอีจ่ายเงินให้พ่อค้า แล้วหยิบหน้ากากเสือส่งให้คนที่ตัวเล็กกว่ามาก ให้ข้า ตาหนิวยิ้มกว้างดีใจราวกับเด็กน้อย รีบสวมหน้ากากมัดเชือกแล้วร้องถาม ดีหรือไม่ เจ้าของปิ่นดอกไม้บนศีรษะก้มหน้าดู เห็นศิษย์พี่สวมหน้ากากเสือกระโดดไปมา ดูน่ารักราวกับเด็กเล็กก็หัวเราะเบาๆ รับคำเขาไปว่า ดียิ่ง ที่บ้านข้ามารดาเย็บรองเท้าเสือให้คู่หนึ่ง งามยิ่งที่ตาเป็นลูกปัดนิน เวลาเดินหนวดขาวที่ห้อยเป็นผู้จะใส่ไปมา ถ้าได้ใส่กับหน้ากากอันนี้คงจะดี ตาหนิวถอดหน้ากากมาลูบคลำอย่างชอบอกชอบใจ สองตาเป็นประกายบอกชัดถึงอารมณ์ ท่านชอบข้าก็ดีใจ ศิษย์พี่ของนางผู้นี้ ยิ่งนานก็ยิ่งตัวเล็กลง ตอนนางกราบเต้าจี้ จำได้ว่าตอนนั้นต้าหนิวเหมือนเด็กอายุ5 ปี ผ่านไปไม่กี่ปี เขากลับขายเด็ก3 ขวบ แต่นางกลับสูงขึ้นในวัย10 ปี ว่านหวีท่องใต้ล่ากับเต้าจี้มานาน รู้เหตุเป็นไปในสรรพสิ่ง เข้าใจในสิ่งที่คิดว่ามี และเห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมี เช่นเดียวกับต้าหนิวในตอนนี้ ที่นางไม่เคยแม้แต่จะเอ่ยถาม ว่าแท้จริงแล้วเขาใช่ปีศาจหรือไม่ เพราะศิษย์พี่ก็คือศิษย์พี่ เป็นศิษย์พี่ที่คอยดูแลเอาใจใส่นางเสมอมา เช่นนี้แล้วยังจะต้องถามอะไรอีก ต่อให้เขางอกหาง มีขน ออกเขี้ยว นางหรือจะกล้าบน ตรงโน้นมีของกินเล่น ตาหนิวสวมหน้ากากอีกครั้ง แล้วชี้ชวนศิษย์น้อง เช่นนั้นก็ไปดูกัน ว่านหวีจูงมือศิษย์พี่ออกเดิน วันนี้เป็นวันเทศกาลซีซี หรือที่รู้กันดีว่าเป็นวันที่หนุ่มเลี้ยงวัวจะได้พบกับเทพธิดาสาวทอผ้า ในเมืองมีการจุดโคมเปิดร้านขายของ เปิดหีบเสี่ยงทาย มีการแสดงการละเล่น ดึงดูดให้ผู้คนออกจากบ้านเรือน บิดามารดาจูงบุตร หนุ่มสาวรอบศบตา ผู้คนออกมาเดินกันจนแน่นถนน หากนางไม่จูงมือศิษย์พี่ไว้ดีๆ ไม่แน่ว่าสุดท้ายอาจจะพลัดหลงกันได้ ศิษย์น้อง เจ้าไม่อยากลอยโคมอธิษฐานบ้างหรือ ตาหนิวเห็นผู้อื่นลอยโคม จึงเงยหน้าถามเจ้าของมือที่จับจูง ว่านอีได้ฟังก็ส่ายหน้ายิ้มขัน ข้าจำเป็นต้องลอยโคมด้วยหรือ ไปขออาเตียจะง่ายกว่ากระมัง ดวงตาเปล่งประกายคู่ใส่ค้อนคว่ำ ทำตาขวางใส่ศิษย์น้องของตนโดยพลัน ปากเล็กบิดเบ้ส่งเสียงเอาแต่ใจ แต่ข้าอยากจะลอยโคมนี่นา คนมากเพียงนี้จะไปซื้อก็ยุ่งยาก จะลอยก็ต้องหาที่ว่าง ไว้คราวหน้า นางพูดไม่ทันจบ ก็มีเสียงหนึ่งพูดแทรกมาจากด้านหลังว่า หากพวกเจ้าไม่รังเกียจมาลอยโคมอธิษฐานกับคนจรเช่นข้าสักคราดีหรือไม่ชายร่างสูงผู้หนึ่งถือโคมที่ยังถูกพับลูกใหญ่ไว้ในมือกำลังชะโงกหน้าถามเด็กทั้งสองคน ข้าไม่รังเกียจตาหนิวร้องเสียงแหลมฉีกยิ้มกว้างแทบจะทันทีเพียงชั่วพริบตาก็ปราดเข้าไปจับโคมสีแดงในมือชายคนนั้นอย่างอดรนทนไม่ไหวว่านอีหันไปมองคนแปลกหน้าทีก้มลงมองศิษย์พี่ของตนเองทีอย่างหนักใจเจ้าตาหนิวผู้นี้ชะไหนไปไปมามา กลายเป็นว่านางกลายเป็นเขา เขากลายเป็นนางเมื่อหลายปีก่อนนางเอาแต่ใจไม่รู้ความให้เขาตามใจตอนนี้กลับเป็นเขาบ้างที่เกเรจะเอาแต่ใจเป็นนางต้องตามรับใช้ราวกับตนเองเป็นศิษย์พี่ทั้งที่ไม่ใช่นี่ใช่หรือไม่กรรมตามสนอง ศิษย์พี่ท่านอย่าจับโคมของผู้อื่นเช่นนั้นเป็นนางต้องค่อยๆแกะมือน้อยๆของต้าหนิวออกจากโคมผู้อื่นศิษย์น้องต้าหนิวขยับปลายนิ้วที่ว่างเปล่าไปมาแล้วจับลงบนชายผ้าของบุรุษแปลกหน้า เป็นนางล้มเจ็บจนลืมสิ้นทุกอย่างไปแล้วจริงๆดังที่สายลับรายงาน แม่นางถ้าอย่างไรเว่ยซื่อหลางเลิกคิ้วขวาขึ้นสูงใช้สายตาเชื้อเชิญให้สตรีน้อยตรงหน้าดูความกระตือรือร้นของเด็กน้อยที่เกาะชายผ้าของเขาและโคมในมืออยู่ในทีว่านอีชักปวดขมับมองต้าหนิวที่ไม่รู้จักโตอย่างอยากจะถีบสักคราให้หายแค้นแต่จนใจด้วยว่าเขาดูเล็กนักหากทำจริงๆเกรงว่าเจ้าปีศาจน้อยๆคงถึงคราวสลายเป็นผุยผงเมื่อตัดสินใจได้แล้วนางจึงย่อกายลงเล็กน้อยก้มศีรษะให้อย่างมีมารยาท เช่นนั้นผู้น้อยต้องขอรบกวนผู้อาวุโสแล้วที่นางตอบตกลงโดยง่ายก็เพราะต้าหนิวเป็นเหตุใหญ่แต่อีกประการที่นางตัดสินใจรับคำคือผู้ที่เอ่ยชวนเป็นชายสูงวัยดูด้วยตาอย่างไม่มีก็ด้อยกว่าอาเตียไม่กี่ปีแน่นอน เป็นผู้อาวุโสแล้วย่อมไม่มีทางคิดไม่ซื่อต่อเด็กเล็กเช่นนางและต้าหนิวเป็นแน่อีกทั้งเขายังแต่งกายด้วยผ้าไหมชั้นดีต้องเป็นคนชั้นสูงน่านับถือเช่นนี้แล้วย่อมไม่น่าห่วง ผู้อาวุโสราวกับถูกเด็กน้อยถุยน้ำลายใส่หน้าตลอดทั้งร่างชาดิกจนแทบไม่รู้วิธีขยับนึกอย่างไรก็ไม่มีทางนึกเดาได้ว่าภรรยาที่เขารีบดั้นด้นมาพบจะตอบแทนน้ำใจ ด้วยการเรียกขานกันเช่นนี้เว่ยซื่อหลางมองใบหน้าพริ้มเพราของผู้ที่เขาตามหามาตลอด3 ปีที่ผ่านมาด้วยความรู้สึกหลากหลายกว่าสายข่าวจะรายงานติดตามร่องรอยกว่าเขาจะตามมาถึงไม่คิดเลยจริงๆว่าเวลาที่เขาใช้ตามหานางจะยาวนานจนเขากลายเป็นผู้ชราในสายตาของภรรยา ท่านลุงไปจุดโคมกันเถอะตาหนิวกระตุกชายผ้าของผู้อาวุโสเร่งเร้าเห็นเขานิ่งงันไปก็เกรงว่าคนผู้นี้จะเปลี่ยนใจศิษย์น้องนั้นทนรออะไรนานๆมิได้หากพลาดจากท่านลุงผู้นี้อย่าหวังเลยว่านางจะยอมไปยืนรอซื้อโคมให้ ลุงกับผีเจ้าเขาตะโกนในใจ เช่นนั้นเราไปจุดตรงนั้นดีหรือไม่เว่ยซื่อหลางข่มอารมณ์ชี้ไปยังพื้นที่ว่างริมน้ำว่านหวีหันไปมองตามปลายนิ้วนั้น ดียิ่งศิษย์พี่ท่านมานี่นางหันไปคว้ามือดึงต้าหนิวมาไว้ข้างตัวเชิญผู้อาวุโสเดินก่อนเจ้าค่ะผู้ชราหน้าแข็งค้างไปนิดแล้วรีบหันหลังเดินนำเด็กทั้งสองฝ่าฝูงชนไปยังช่องว่างที่เห็นอยู่คิดไปคิดมาก็เกรงว่าคนทั้งสองจะพลัดหลงจึงหันกลับไปกล่าวกับสตรีน้อยด้านหลังว่า ล่วงเกินแล้วแล้วจึงคว้ามือขาวนั้นจูงเดินไปข้างหน้าวินาทีที่มือของนางตกอยู่ในการเกาะกุมของมือใหญ่ร้อนระอุนั้นจู่ๆภายในก็เกิดเสียงสั่นไหวอย่างรุนแรงดังตึกตึกเส้นเลือดบนลำคอเต้นตุบๆใบหน้าก็เหมือนจะโป่งพองในทันทีทันใดคล้ายจะไข้ขึ้นเว่ยซื่อหลางเองเมื่อได้จับมือนุ่มนิ่มปานขนกระต่ายของภรรยาอีกครั้งแม้จะยังรักษาสีหน้าได้แต่ใบหูทั้งสองข้างก็แดงก่ำขึ้นทันทีราวกับชาติแต้มหัวใจในโพรงอกเต้นรัวเร็วราวกับอาชาศึกพยศครั้นถึงที่หมายว่านหวีก็กระชากมือกลับทันทีอย่างฉุนเฉียว นางเป็นถึงองค์หญิงสามเขากล้าดียังไงบังอาจมาแตะเนื้อต้องตัวมี10 หัวก็ยังไม่พอตัดให้นางหายโมโหเด็กสาวเห็นผู้อาวุโสมองมาก็ถลึงตาใส่อย่างดุร้าย ขออภัยเจ้าแล้วเว่ยซื่อหลางเอ่ยขออภัยไปตามมารยาทแล้วลงมือแกะโคม รบกวนแม่นางน้อยช่วยถือตรงนี้ปลายนิ้วแข็งแรงถือโอกาสจับมือขาวมาแตะที่จุดบนสุดของโคมด้วยกิริยาเหมือนผู้ใหญ่สอนเด็กแอบกินเต้าหู้ภรรยาด้วยสีหน้าเรียบเฉยแล้วจึงก้มตัวลงนั่งยองๆส่วนคุณชายน้อยจับตรงปากโคมเช่นนี้ มือเล็กๆของต้าหนิวถูกดึงมาจับลงบนก้านไผ่อ่อนที่ถูกเหลามาดัดเป็นวงกลม เด็กชายยิ้มกว้างจนตาหยี ตื่นเต้นยิ่งที่จะได้ลอยโคม เว่ยซื่อหลางดึงปลอกเก็บใต้ไฟออกมาจากอกเสื้อ แล้วเปิดฝาเป่าเบาๆ ก็เกิดประกายไฟสีแดง ครั้นเอาไปจ่อไส้โคม เพียงครู่เดียวก็ลุกไหม้เป็นกองเพลิงน้อยๆ โคมลูกสีแดงค่อยๆโป่งพองและใหญ่ขึ้นทีละน้อย ด้วยความร้อน ว่านหวีปล่อยมือจากปลายโคม ยืนมองต้าหนิวที่ยังช่วยจับปากโคม เอาล่ะ ทีนี้ก็หลับตา อธิษฐานขอพรได้ อยากได้สิ่งใด โคมนี้จะนำความต้องการของพวกเจ้าไปถึงเจ้าแม่นีว่า ได้ยินคำสั่ง ต้าหนิวก็รีบหลับตาอธิษฐานทันที ขอให้อาเตียสมบูรณ์ ขอให้อาเหนียงแข็งแรง ขอให้อาจารย์อาบน้ำ ขอให้ศิษย์น้องมีความสุข ได้ยินคำอธิษฐานของศิษย์พี่ ใจเจ้าโทสะของว่านหวีก็อ่อนลง ศิษย์พี่ของนางมีดีที่ตรงนี้ เขาห่วงใยนางอย่างแท้จริง กำลังชื่นชมต้าหนิว ก็ต้องโกรธกรุ่น เมื่อเห็นผู้อาวุโสตรงหน้า ไม่แม้แต่จะทำตามคำพูดของตนเอง ท่านผู้อาวุโสไม่อธิษฐานบ้างหรือเจ้าคะ เว่ยซื่อหลางยกยิ้มสบตางาม ข้าได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ไม่จำเป็นต้องอธิษฐาน แล้วเจ้าเล่าไม่มีคำขอบ้างหรือ องค์หญิงสามคลี่ยิ้มหยิ่งพยอง ผู้เยาว์ไหนเลยจะขาดแคลนสิ่งใด จนต้องร้องขอ เห็นรอยยิ้มร้ายๆของเด็กสาวตรงหน้า คิ้วขวาของฉีไท่จือก็เลิกขึ้น รับรู้ได้ชัดเจนยิ่งว่าอิงเอ๋อของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว หากไม่รู้มาก่อนว่านางเป็นนาง วันนี้เขาหรือจะเชื่อว่าอิงเอ๋อที่แสนอ่อนหวานจะคลี่ยิ้มลักษณะนี้ออกมาได้ เมื่อหมดคำขอก็ส่งโคมขึ้นฟ้าได้ ว่าพลางก็ปล่อยโคมออกไป ตาหนิวและว่านหวีมองโคมลูกนั้น ค่อยๆลอยขึ้นสูง ไปปะปนกับโคมลูกอื่นๆ และเหม่อมองบนนั้นอยู่นาน ศิษย์น้อง ปีหน้าเราต้องลอยโคมกันอีกนะ ตาหนิวตบมือร้องสั่ง สองตายังมองหมู่โคมนับร้อยบนฟ้า ด้วยสายตาเปี่ยมสุข ว่านหวีก้มลงมอง เห็นรอยยิ้มบนหน้าของศิษย์พี่ ก็ตอบรับแต่โดยดี ย่อมได้ นามของข้า เว่ยซื่อหลาง ไม่ทราบว่าพวกเจ้าชื่อแซ่อะไร เป็นธรรมเนียม หากอยากพบคบค้าต้องรู้นาม เมื่อเว่ยซื่อหลางเอ่ยออกมาแล้ว อีกฝ่ายจะไร้มารยาทก็ประหลาดอยู่ ผู้น้อย เออหนิว วานหวีตอบกลับทันที อีกคนไม่รอช้าอ้าปากตอบ ผู้น้อย ต้าหนิว รู้ทั้งรู้ว่าภรรยาชื่อแซ่อะไร แต่เว่ยซื่อหลางที่จงใจจะแซงปล่อยเพื่อจับ คิดไว้แล้วว่าจะผูกมิตรกับภรรยาไปทีละน้อย ธรรมดาเด็กสาวนั้นอ่อนไหวง่าย หากเข้าหาแต่เนิ่นๆ ย่อมง่ายที่จะผูกสมัครรักใคร่ ใครเล่าจะคิดว่านางจะกลายเป็นเด็กร้ายเช่นนี้ พบสามีไม่เพียงไม่เคารพ ยังไม่ผูกสมัครรักใคร่ มิหนำซ้ำยังจะผูกใจเจ็บอีกต่างหาก แต่เดิมคิดแผนแซงปล่อย ดูท่าจะโดนตบให้ปล่อยซะมากกว่า ดูสายตาของนางก็รู้ว่านางมิสู้พอใจเขานัก ภรรยาชื่อเจ้าดื้อ เด็กอีกคนชื่อเจ้าด้าน สมกับที่เป็นนามทางธรรมที่พุทธเดินดินมอบให้จริงๆ ชื่อดีชื่อดี เว่ยซื่อหลางได้แต่เอ่ยปากชมตามมารยาท ไม่รู้จริงๆว่าจะเอ่ยปากแก้เก้ออย่างไร เมื่ออีกฝ่ายแล้งน้ำใจถึงเพียงนี้ เช่นนั้นผู้เยาว์ขอตัวก่อน ธรรมดาผู้มีศักดิ์สูง ไหนเลยจะรู้จักซาบซึ้งใจ พิรี้พิไรขอบคุณ องค์หญิงสามก็เช่นกัน แค่โคมกระดาษลูกหนึ่ง นางยอมเสียเวลาด้วย เป็นอีกฝ่ายด้วยซ้ำต้องโขกศีรษะซาบซึ้งน้ำใจนาง เว่ยซื่อหลางไม่ทันอ้าปากเอ่ยอะไร ภรรยาก็จูงศิษย์พี่ของนางเดินจากไปทันที เขาได้แต่มองแผ่นหลังน้อยๆ ไกลห่างออกไปจนลับตา ฉีไท่จือถอนใจเฮือกยาว ปลอบใจตนเองว่า ธรรมดาเด็กน้อยย่อมไม่เข้าใจวาสนา ต้องรอเวลาให้นางเติบใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อย คงจะเข้าใจคำว่าภรรยามากกว่าคำว่าอาวุโส เห็นคนสนิทปราดเข้ามาข้างตัว ผู้เป็นไท่จือก็เอ่ยปากถาม ทั้งที่ตาปักอยู่บนหลังของภรรยา หลงเคอ ใบหน้าข้าดูสูงวัยหรือไม่ เว่ยซื่อหลางไม่อยากคิดถึงคำว่าอาวุโสสักนิด ไม่เลยพะยะค่ะ พระองค์สูงส่งดุจ หลงเคอไหนเลยจะกล้าพูดว่า พระองค์นั้นก็ทรงสมวัยในวัยของพระองค์ หากจะเทียบกับดารุณีน้อยเมื่อครู่ จะแปลกอะไร หากจะดูอาวุโส แม่นางน้อยเยาว์จนเรียกได้ว่าเป็นเต้าหู้อ่อน ส่วนพระองค์นั้นหากอยากเป็นเต้าหู้ด้วย ก็ควรเป็นเต้าหู้แผ่น เลยอ่อน แต่ยังไม่กระด้าง ผัดกินเล่นก็ยังสู้ฟันอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ให้ชงชาโสม เรียกหมอเก๋อเข้ามาจัดยาบำรุงให้ข้า เขาเพิ่งจะ30นิดๆ แม้จะไม่ยองใยเป็นไหมขาวเช่นนาง แต่ก็ไม่ได้กระด้างจนเรียกว่าอาวุโส เขากำลังอยู่ในวัยหนุ่มด้วยซ้ำ เกิดเป็นชายย่อมต้องหมายสตรี จะให้มีเรื่องไหนสำคัญกว่า รักสตรีต้องหมั่นเกี้ยวด้วยวาจา ที่พูดจาลามกเพราะหมกมุ่นเจ้า ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ